ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่139ภาคมนตราสะท้านภพ ในคืนนั้นเองเรือใหญ่ตระกูลชวนจอดห่างออกไปจากท่าเรือเฟินเฉิง ประมาณ15 ลี้แม้จะจอดค่อนข้างห่างอยู่มากแต่ว่าพอตกกลางคืนกลับมีแขกทยอยขึ้นเรือมาทีละคนแขกที่มาถึงเป็นคนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกของการแสดงมายากลเมื่อตอนกลางวันเฉาอันท่านอ๋องเฉาอันที่ถูกพยุงขึ้นเรือเปลี่ยนจากชุดนักโทษเป็นเสื้อผ้าสะอาดสะอ้านผมเผ้าที่กระเซิงรุงรังก็ถูกสระและหวีใหม่อย่างเรียบร้อยในเวลานี้เจ้าตัวยังดูสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นไม่น้อยพอเห็นเฟิงหมิง เฉาอันก็ร้องเรียกด้วยความตื้นตันใจแล้วทลาลงไปคุกเข่าพูดเสียงสะท้านอย่างซาบซึ้งเป็นที่สุด บุญคุณอันยิ่งใหญ่ท่านอ๋องช่วยชีวิตครานี้เฉาอันเฉาอัน ไม่รู้ว่าควรจะตอบแทนอย่างไรดีจริงๆภรรยาของเฉาอันเกาะแขนสามีก่อนจะทรุดตัวคุกเข่าลงตรงหน้าเฟิงหมิงบ้างร้องไห้สะอึกสะอื้น พระคุณของท่านอ๋องพวกเราสองสามีภรรยาจะไม่ลืมเลือนไปชั่วชีวิตเจ้าค่ะเฟิงหมิงต้อนรับคนทั้งคู่ด้วยรอยยิ้มที่สดใสที่สุดพร้อมเอ่ยปรามรีบลุกขึ้นรีบลุกขึ้นเถอะวางใจได้เลยขอเพียงมีข้าอยู่จะไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นพวกท่านตั้งใจรักษาตัวให้ดีก็พอแล้วละเฟิงหมิงเพิ่งจะโล่งใจอย่างแท้จริงก็ตอนที่เห็นพวกเขาขึ้นเรือมาโดยสวัสดิภาพนี้เองมายากลของเขาเป็นเหมือนมนตราอันทรงอานุภาพผลสำเร็จอันแสนจะยิ่งใหญ่ของมันจะเป็นอื่นใดไปไม่ได้นอกจากชีวิตของผู้บริสุทธิ์ที่ถูกช่วยรอดพ้นจากความตายและมายืนอยู่ตรงหน้าของเขาอย่างปลอดภัยในตอนนี้มิหนำซ้ำก็แทบจะเรียกได้เต็มปากว่าผู้ช่วยชีวิตของเฉาอันไว้ก็คือตัวเขาดังนั้นจึงไม่มีอะไรจะน่ายินดียิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว แม้ว่าพวกชิวหลานชิวเย่ชิวสิงจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเฉาอันและภรรยามาก่อนแต่ระยะนี้พวกนางได้ฟังเฟิงหมิงปรึกษาแผนการลับกับเลอถิงไล่ชานทุกวันจึงรู้สึกเหมือนว่าได้รู้จักกับสามีภรรยาคู่นี้มาก่อนแล้วพอได้เจอตัวจริงในตอนนี้ก็เกิดความรู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งจึงรีบไปประคองพวกเขาให้ลุกขึ้นยืน รีบลุกขึ้นเถิดท่านอ๋องทรงกำลังรอพวกท่านอยู่พอดีชิวเย่รีบช่วยประคองเฉาหูหยินพลางมองคันที่นูนขึ้นมาของนางอย่างอ่อนโยนในที่สุดสามีของท่านก็ปลอดภัยแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมาอาซอคงลำบากใจลำบากกายไม่น้อยเลยจริงๆนับตั้งแต่ที่เกิดเรื่องขึ้นกับสามีเฉาหูหยินก็ทนทุกข์ทรมานทุกคืนทุกวันนางทั้งสิ้นหวังและท้อแท้แต่กระนั้นก็พยายามฝืนทนยืนหยัดขึ้นมาช่วยปลอบประโลมเมสามีความตรอมตรมที่นางได้รับนั้นยากนักที่จะเข้าใครจะเข้าใจหัวอก เวลานี้สามีของนางรอดตายมาได้แล้วพอได้ยินถ้อยคำอันอ่อนโยนของเฉียวเย่นางก็รู้สึกแสบร้อนในโพรงจมูกก่อนจะปล่อยโฮออกมาอย่างทนไม่ไหวไทชานก็ขึ้นเรือมาพร้อมกันด้วยและยืนมองน้องสาวกับน้องเขยอยู่อีกทางเพราะเห็นภาพตรงหน้าน้ำอุ่นๆก็เอ่อขึ้นมาคลอหน่วยเขายกมือขึ้นปาดมันทิ้งโดยแสร้งทำเป็นว่าผงเข้าตาจากนั้นก็ยิ้มให้น้องสาว ตอนนี้สามีเจ้าปลอดภัยแล้วเจ้าควรยิ้มถึงจะถูกยังจะร้องไห้ไปทำไมกันเล่านี่เป็นเช่นนี้ได้ก็เพราะความเมตตาของท่านอ๋องแท้ๆพอพูดจบเขาก็ค้อมตัวต่ำเพื่อคารวะเฟิงหมิงเฟิงหมิงรีบดึงฝ่ายนั้นขึ้นมาและห้ามให้เอาแต่ขอบคุณเขาอีกจากนั้นก็เดินนำหน้าแข่งทั้งหมดเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงหลังจากแยกย้ายกันนั่งเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็พอจะสงบอารมณ์ลงได้บ้างเฟิงหมิงจึงได้เอ่ยถามไท่ชานว่าคิดจะทำอย่างไรต่อไปจะทำอย่างไรต่อไปได้อีกเราขอรับไท่ชานทอดถอนใจหลังจากที่เกิดเรื่องครั้งนี้ข้าก็ดำรงตำแหน่งนายท่าต่อไปไม่ได้อีกแล้วโชคดีที่ตระกูลข้าเป็นขุนนางกันมาหลายชั่วคนจึงพอจะมีทรัพย์สมบัติที่ตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่นอยู่บ้างนับจากนี้ไปข้าจะพาครอบครัวทั้งหมดอพยพออกจากหยงเหยียนและไปใช้ชีวิตเรียบง่ายที่ไหนสักแห่ง เฉาอันได้รอดพ้นความตายมาได้อย่างหวุดหวิดก็เช็ดน้ำตาด้วยความตื้นตันใจและเห็นพ้องไปกับพี่ชายภรรยาทุกอย่างจัดการตามที่พี่ใหญ่เห็นชอบเลยขอรับข้ามันทำมาหากินอะไรไม่เป็นมีดีแค่หมักเหล้าอร่อยเท่านั้นต่อไปเมื่อเราตั้งรกรากกันใหม่แล้วข้าจะหมักเหล้าอย่างชีพเหมือนเก่าเพื่อที่ได้เลี้ยงดูท่านแม่เมียและลูกที่กำลังจะเกิดมาเขาเหลือบมองคันภรรยาอย่างมีความสุขตอนนี้ข้าหวังแต่เพียงอย่างเดียวก็คืออยากเห็นลูกของตัวเองเกิดมาและเติบใหญ่อย่างราบรื่น แม้วันนี้จะเป็นบทสนทนาในเรื่องทั่วไปแต่เมื่อมันออกมาจากปากของคนที่เพิ่งรอดชีวิตจากเงื้อมือพญามัจจุราชมาได้อย่างหวุดหวิด ก็กลับฟังดูน่าประทับใจยิ่งนัก เฟิ่งหมิงพยักหน้าถูกต้องขอแค่ มีลูกก็มีอนาคตมีความหวังพอพูดมาถึงตรงนี้เขาก็อดคิดถึงตัวเองกับหรงเถียนไม่ได้เวลาอื่นพูดถึงลูกย่อมมีความเป็นไปได้แต่เขาหรงเถียนไม่มีทางจะมีลูกด้วยกันถ้าหากหรงเถียนคิดจะหาผู้หญิงสักคนมาให้กำเนิดลูกเขาก็จะคงไม่มีทางยินยอมอยู่ดีคิดอย่างจะลอยไปได้สักพักเขาก็นึกถึงเด็กน้อยใช้เชียงขึ้นมาเขารู้สึกว่าอันที่จริงตนเองกับหรงเถียนก็เรียกว่ามีลูกชายอยู่คนหนึ่ง เหมือนกันแต่ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของหรงเถียนและจะว่ากันตามจริงก็ไม่ใช่ลูกของเขาด้วยเช่นกัน ความสัมพันธ์อันยุ่งยากนี้จะเชื่อมโยงอย่างไรดีนะให้ชานมองเฟิงหมิงด้วยความงุนงงเพราะฝ่ายนั้นเหมือนจะพูดได้แค่ครึ่งเดียวและทำท่าเหมือนคิดอะไรกับตัวเองเงียบๆแทน ขณะที่นางกำนัลคนสนิททั้งสามเคยชินกับนิสัยคิดอะไรเรื่อยเปื่อยของเฟิงหมิงเสียแล้วดังนั้นจึงน่าจะเดาไม่ถูกเช่นกันว่าเขาคิดอะไรอยู่ชิวรันสะกิดหลังนายเหนือหัวเบาๆแล้วหัวเราะเสียงหวานท่านอ๋องทรงเหม่ออีกแล้วนะเพคะรีบเสวยน้ำจันเป็นการไถ่โทษเร็วเข้า พอถูกนางสะกิดเช่นนั้นเฟิงหมิงก็หลุดออกจากภวังค์แล้วหัวเราะข้าคิดอะไรเพลินไปสมควรจะถูกลงโทษจริงๆนั่นแหละแต่ข้าเป็นคนคอไม่แข็งสิเอาอย่างนี้ดีกว่าเหล้าไถ่โทษจอกนี้หรงหูดื่มแทนข้าก็แล้วกันนะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าชิวหลานดิงดันไม่ยอมให้สามีดื่มเหล้าแทนเฟิงหมิงขณะชิวเย่ได้ชิวชิงก็ช่วยกันอุทธรณ์ว่าไม่ยุติธรรม ระหว่างนั้นอาหารและเหล้าเลิศรสทยอยมาขึ้นโต๊ะแล้วเมื่อประกอบกับเสียงหัวเราะอันหวานใสของนางกำนัลทั้งสามบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหม่นหมองก็แปรเปลี่ยนเป็นสดใสร่าเริงขึ้นทันตาไม่เพียงแต่เฟิงหมิงแม้กระทั่งไท่ชานและครอบครัวที่เมื่อครู่ยังร้องไห้สะอึกสะอื้นก็มีสีหน้าผ่องใสขึ้นมาก ทุกคนยกเหล้าขึ้นดื่มจนเหือดจอกเพื่อเริ่มต้นฉลองให้กับความสำเร็จอันงดงามของมายากลในวันนี้หลังจากดื่มไปคนละสามจอกแขกคนสำคัญคนหนึ่งก็ออกโรงเล่อทิ้งมาถึงแล้วนายพลแห่งยงเยียนคนนี้ก็นับว่าเป็นผู้มีบุญคุณของไท่ชานเช่นกันเจ้าตัวจึงนำน้องสาวและน้องเขยออกไปรอรับที่ดาดฟ้าเล่อทิ้งเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าเป็นชุดลำลองพอขึ้นมาบนเรือก็ปลดผ้าคลุมหน้าลงทักทายทุกคน จากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงและนั่งลงบนเก้าอี้เตรียมไว้สำหรับเขาโดยเฉพาะก่อนจะหัวเราะเสียงดังกังวาน ข้าใช้ชีวิตในสนามรบมานานปีเคยเห็นมาหมดแล้วทุกอย่างและคิดว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะทำให้ตัวเองอกสั่นขวัญผวาได้นึกไม่ถึงเลยว่าวันนี้จะลิ้มรสชาติของความรู้สึกหัวใจเกือบจะหยุดเต้นแล้วว่าเป็นเช่นไร <laughs> น่าสนุกน่าสนุกสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นแผนการท่านอ๋องช่างล้ำเลิศอย่างที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆเจ้าตัวยกจอกเหล้าขึ้นมาแล้วหันไปหาเฟิงหมิงในโทษฐานที่ทำหัวใจของข้าเกือบจะหยุดเต้นท่านอ๋องจะต้องดื่มรสเนี่ยอย่างน้อย3 จอก ชิวรันรู้ใจเจ้านายจะได้ชิงดักคอเสียก่อนที่เฟิงหมิงจะได้โต้ตอบเหล้า3 จอกนี้ของท่านนายพลเลอทิ้งมีความสำคัญใหญ่หลวงท่านทรงผู้อื่นดื่มแทนไม่ได้เป็นอันขาดนะเพคะ <laughs> เรอทิ้งหัวเราะลั่นถึงแม้แต่นางกำนัลคนสนิทของท่านอ๋องก็ยังพูดจาน่าฟังนักถูกต้อง เหล้า3 จอกนี้ท่านอ๋องจะให้ผู้อื่นดื่มแทนไม่ได้เป็นอันขาดชิวเย่แลบลิ้นเล็กของตัวเองออกมาด้วยท่าทางน่ารักแล้วหัวเราะเบาๆท่านนายพลเลิกคงจะไม่ทราบกระมังว่าท่านอ๋องทรงถนัดให้คนอื่นดื่มเหล้าแทนเป็นที่สุดเฟิงหมิงเค่นยิ้มกันหันหน้าไปมองนางกำนัลจอมใจร้ายของตน พวกเจ้าตั้งใจจะให้ข้าดื่มจนเมาให้ได้เลยใช่ไหมได้ดื่มเป็นดื่มสิพูดจบก็ยกจอกเหล้ามาได้ท่าทางแน่วแน่ แล้วเทเหล้าลงคอรวดเดียวกันติด3 จอกพร้อมหมดจอกที่3ใบหน้าล้อเหล้าก็กลายเป็นสีแดงเลือดทันที เลอทิ้งถือเหล้ากระว่าฝ่ายตรงข้ามจอกหนึ่งก่อนพูดออกมาหนึ่งอย่างช่างชม การแสดงมายากลครั้งนี้ท่านอ๋องช่างเลิศล้ำโดยแท้ซ้ำยังมีเรื่องให้ตื่นเต้นไม่ได้หยุดหย่อนแม้แต่ตัวข้าเองที่เข้าใจแผนการอย่างละเอียดทุกขั้นตอนก็ยังรู้สึกใจหายใจคว่ำตื่นเต้นอย่างเป็นที่สุดโดยเฉพาะตอนหลังที่ผู้แทนพระองค์จากตำหนักรัชทายาทคนนั้นออกโรงยิ่งทำให้แผนการแนบเนียนอย่างไร้ช่องโหว่ในเมื่อมีเขาอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยถึงแม้องค์รัชทายาทจะสงสัยในตัวข้าแต่ก็ไม่มีอะไรให้เอาผิดได้อยู่ดีท่านอ๋องนี่ช่างวางแผนได้รอบคอบโดยแท้ แต่อันที่จริงเรื่องนี้บอกข้าไว้แต่เนิ่นๆจะดีกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องเล่นละครจริงจังจนฟาดท้ายทอยข้าเสียสลบไปเลยนี่นะพูดกันตามตรงตอนแรกข้าคิดว่าแผนการของเรารั่วไหลถึงหูคนนอกเสียแล้วยังตกใจจนเหงื่อการแตกไปทั้งตัวเลยทีเดียวต่อเมื่อได้รู้ทีหลังว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงมายากลเช่นกันถึงจะโล่งใจได้เต็มที่ คือว่าเรื่องนี้มันเฟิงหมิงฝืนยิ้มเก้อๆก่อนจะหันไปกระซิบถามหลงหูที่นั่งอยู่ข้างๆตอนที่เจ้าปล่อยตัวเขาออกมาจากรถม้าไม่ได้อธิบายเรื่องราวให้กระจ่างหรืออย่างไงองครักษ์คนสนิทตอบด้วยเสียงแบบเดียวกันเพลานั้นสถานการณ์คับขันกระหม่อมมีเวลาอธิบายเขาฟังไม่เท่าไรจึงได้ปั้นเรื่องอธิบายไปส่งเดชให้กระหม่อมทำลายภาพรักจอมวางแผนผู้รอบรู้ท่านอ๋องในสายตาเขาได้อย่างไรเล่าพะเยียกกาลงหูมักมีอารมณ์ขันในเวลาในเฟิงหมิงหัวเราะไม่ออกเสมอเสมอ เฟิ่งหมิงอับจนด้วยคำพูดดูท่าเขาจะต้องรักษาภาพลักษณ์นักมายากลจอมวางแผนผู้รอบคอบในสายตาของทุกคนเอาไว้กระมังเขาหันไปอธิบายให้เลอถิงฟังอันที่จริงในการแสดงมายากลระดับสุดยอดนั้นแม้แต่ผู้ร่วมแสดงก็รู้สึกหวาดผวาไปด้วยมันถึงจะสมจริง โชคดีที่เลอถิงเป็นคนใจกว้างจึงไม่ถือสาหาความส่วนหนึ่งของแผนการที่ทำตัวเองถูกฟาดจนสลบและจับไปยัดไปในรถม้าเขาหัวเราะเสียงดังอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเอ่ยชมถูกต้องมายากลที่คาดเดาได้ยากถึงเป็นมายากลที่ล้ำเลิศที่สุดอันที่จริงแล้วกลศึกต่างๆเองก็ใช้หลักการเช่นนี้เช่นกันหากท่านอ๋องเป็นแม่ทัพบัญชาการกองทหารจะต้องมีชื่อเสียงเลื่องลือเป็นแน่แท้ไม่ทราบว่าคืนนี้ผู้แทนพระองค์ผู้รักความชอบธรรมจากนักราชทายาทคนนั้น จะมาร่วมงานเลี้ยงและร่ำรับสุราของเราโดยหรือไม่รักความชอบธรรมหรือเฟิงหมิงทำท่าจะยกมือขึ้นเกาศีรษะด้วยความมึนงงแต่หรงหูที่อยู่ข้างๆสะกิดหลังเป็นเชิงเตือนเสียก่อนเขาจะเก็บอาการไว้ให้ทันดูท่าตอนนั้นหรงหูคงจะฟันเรื่องส่งเดชเอามากๆมาอธิบายเลยทิ้งฟังกระมังคุณชายหลิวนะหรือเขารับปากว่าจะมาร่วมงานแต่ก็มีธุระติดพันอยู่กระมัง พอพูดจบหันไปกระซิบถามองครักษ์คนสนิทอย่างไม่ใกล้แน่ใจนักเขาได้รับปากเอาไว้หรือเปล่าเขาไม่เคยรู้จักเซียวหลิวมาก่อนและยังไม่เคยพูดจากันสักประโยคด้วยซ้ำจะว่าไปแล้วคนที่เพิ่งมีโอกาสทำความรู้จักหลังจากร่วมมือกันแล้วอย่างพวกเขาแถมยังเป็นการร่วมมือกันแบบใจถือถึงใจในการแสดงมายากลอันยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จแบบนี้ไม่น้อยยิ่งกว่าน้อยในหน้าประวัติศาสตร์หลงหูพยักหน้ารับและเมื่อเขารับปากแล้วว่าจะมาก็ย่อมมาแน่นอนพะยะค่ะเมื่อได้ยินดังนั้นเฟิงหมิงก็สบายใจขึ้น ลัวอยู่ที่นั่งข้างๆมาโดยตลอดสังเกตเห็นมานานแล้วเฟิงหมิงไม่มีความคิดที่แน่นอนเอะอะอะไรเอาแต่ทันไปทำหลงหูอยู่เรื่อย พอเห็นดังนั้นเขาก็อดส่ายหน้ากับตัวเองไม่ได้คนที่ดูฉลาดช่างวางแผนแต่เอาความเข้าจริงกับทำไรแบบกล้ากล้ากลัวกลัวเช่นนี้มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นนายน้อยตระกูลชนได้อย่างไรกัน ประเด็นสนทนาในงานเลี้ยงมักจะวนเวียนไม่พ้นเรื่องการแสดงมายากลอันเลิศล้ำในวันนี้แต่ละคนบรรยายถึงตอนนี้ไฟลุกท่วมโลงไม้ในมุมมองของตนเองเสียละเอียดยิบแม้ว่านางกระดังท่านซ้ำจะได้ฟังเรื่องราวจากปากเฟิงหมิงมาแล้วแต่พอได้ฟังคนอื่นพูดอีกทีก็ยังอดจะส่งเสียงอุทานอีกครั้งไม่ได้ใบหน้าของแต่ละนางซีดเผือดด้วยความตื่นเต้นตามเรื่องที่ได้ฟัง ในเมื่อเป็นงานเลี้ยงฉลองในแผนการประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในงานเลี้ยงมีแต่ของชั้นเลิศทั้งนั้นข้าวของเครื่องใช้ของตระกูลชวนถูกเลือกเฟ้นมาอย่างดีอีกทีหนึ่งเฟิงหมิงพูดขึ้นมาอย่างภูมิใจ วันนี้พวกเรามาเลี้ยงฉลองการข้าวของทุกอย่างอาหารทุกจานมีแต่ของได้ดีทั้งนั้นอาหารที่บ่าวไพร่ยกขึ้นโต๊ะมีทั้งของป่าและอาหารทะเลหากินยากหนำซ้ำวันนี้แม่ครัวใหญ่อย่างชิวหลันยังเข้าครัวปรุงด้วยตนเองเมื่อวัตถุดิบชั้นเลิศผ่านฝีมือการปรุงอันยอดเยี่ยมของนางอาหารทุกจานจึงส่งกลิ่นหอมเตะจมูกและมีรสชาติอร่อยล้ำซ้ำยังดูสวยงามน่ารับประทานราวกับผ่านการแต่งแต้มอันละเอียดประณีตของช่างแต่งหน้าระดับโลก ไทชานและครอบครัวเอ่ยชมไม่ขาดปากแม้แต่เลอถิงซึ่งเป็นนายพลใหญ่และกินแต่ของได้ดีมาจนชินก็ยังต้องเอ่ยชมหลังจากที่คีบชิมไปได้คำหนึ่ง อาหารเช่นนี้ทำออกมาได้อย่างไรกันเนี่ยถ้าหากพวกต้นเครื่อง ในวังหลวงแห่งหยงเหยียนได้มาชิมอาหารแบบนี้เข้าไม่อับอายจน อยากจะตายไปเลยหรือไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีของที่อร่อยขนาดนี้อยู่ในโลกด้วยคำเชยชมนั้นชิวหลันยิ้มหน้าบานด้วยความพอใจพลางเอ่ยถ่อมตัวซ้ำๆเมื่อบรรยากาศในงานเลี้ยงเริ่มคึกคักได้ที่ชิวเย่เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าก็เอ่ยถามเฟิงหมิงคณะระบำเตรียมตัวพร้อมแล้วจะเรียกออกมาแสดงเดี๋ยวนี้เลยไหมเพคะเฟิงหมิงพยักหน้าชิวเย่เดินออกไปกำกับพวกนางรำเฟิงหมิงหันไปยิ้มกับเลอทิ้งท่านในผลเลอบนเรือข้าไม่ได้มีแต่ของกินอร่อยๆแต่ยังมีการร่ายรำสวยๆงามเอาไว้ให้ท่านได้เปิดหูเปิดตาโดยน่าถือเสียว่าเป็นการขอบคุณที่ท่านในพลให้ความช่วยเหลือในแผนการครั้งนี้ก็แล้วกันมิได้มิได้พวกเราต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่างหากข้าจะรับคำขอบคุณท่านอ๋องได้อย่างไรกันเลอทิ้งรีบโบกไม้โบกมือก่อนจะแซงทำหน้ากลุ้มใจแต่หลังจากเลอทิ้งได้ชิมอาหารอันเลิศรสของท่านอ๋องแล้ว หากไม่ได้ชมการร่ายรำท่านอ๋องจัดเตรียมไว้เห็นทีพอกลับถึงบ้านเลอทิ้งคงจะข่มตานอนไม่หลับไปทั้งปีเลยทีเดียว เฟิงหมิงคิดไปถึงเลยว่านายพลใหญ่แห่งยงเย็นคนนี้จะรู้จักมีอารมณ์ขันเช่นกันจึงได้หัวเราะเสียงดังในจังหวะนั้นเองเสียงขลุ่ยก็ดังขึ้นมาแล้วก็ค่อยแทรกเสียงหัวเราะผ่านมาในโสตประสาทของทุกคนเสียงนั้นแผ่วเบาทว่าชัดกังวานแม้ว่าในห้องจัดเลี้ยงเต็มไปเสียงหัวเราะครึกครื้นแต่ก็ไม่อาจกลบเสียงขลุ่ยลงได้แม้แต่นิดเดียวราวกับว่ายิ่งเสียงนั้นแผ่วเบาเท่าไรก็ยิ่งทำให้ผู้คน ได้ยิน ตั้งอกตั้งใจฟังขึ้นเท่านั้นภายในเวลาเพียงชั่วพริบตาทุกคนก็พากันหุบปากเงียบและตะแคงหูฟังเสียงแผ่วพริ้วอันสนอสด แม้จะดังขึ้นมาโดยกระทันหันแต่กระนั้นก็ยังที่ต้อนรับอย่างดีเสียงขลุ่ยแผ่วต่ำราวกับหยดน้ำสร้างความเคลิบเคลิ้มให้แก่ผู้รับฟังเรือใหญ่ของนครชวนลอยนิ่งอยู่กลางแม่น้ำสองฟากฝั่งก็คือแนวป่าลมเย็นๆโชยพัดเข้ามาทางหน้าต่างและหอบเอากลิ่นอายแห่งความสดชื่นมาด้วยรอบตัวเงียบสงัดมีเพียงเสียงน้ำไหลเอื่อยตอบรับเสียงขลุ่ยแต่ว่ากลับฟังดูเข้ากันได้อย่างน่าประหลาด เพลงขลุ่ยยังคงบรรเลงไปเรื่อยๆสิ่งที่ยังความสดอัศจรรย์ใจมาให้ผู้ฟังมากที่สุดก็คือท่วงทำนองเรียบง่ายที่ค่อยๆแผ่วคอกับสายน้ำไร้ซึ่งความหวือหวาตั้งแต่ต้นจนจบใช้เสียงสูงต่ำเพียงไม่กี่ระดับเท่านั้นแต่ด้วยเหตุนี้จึงสร้างความดื่มด่ำในอารมณ์ให้คนฟังได้มากเป็นพิเศษ พอมาถึงท่อนจบเสียงขลุ่ยก็ค่อยๆแว่วหายทุกคนในห้องจัดเลี้ยงพยายามเงี่ยหูรอฟังเสียงแผ่วพริ้วสนอสดนั้นอีกครั้งคล้ายกับคนที่ได้ดื่มสุราชั้นเลิศแล้วรสชาติอันหอมหวานนั้นยังติดอยู่ปลายลิ้นชวนให้กระหายอยากจะดื่มชิมให้มากกว่าเก่า ในที่สุดเพลงขลุ่ยอันไพเราะเงียบสนิทไปโดยสิ้นเชิงทุกคนถอนหายใจเหยียดยาวมาอย่างพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายด้วยต่างก็รู้สึกเสียดายอย่างบอกไม่ถูกพอได้สติหลุดจากภวังค์เลยทิ้งก็ทอดถอนใจอีกครั้งก่อนจะหันไปมองเฟิงหมิงด้วยสายตาชื่นชมและเอ่ยออกมาอย่างจริงใจ เพราะได้พบกับท่านอ๋องแท้ๆข้าถึงได้รู้ว่ารสชาติของการเสพสุขอันสุดยอดบนโลกนี้เป็นอย่างไรจริงอยู่ว่าอาหารบนโต๊ะ เลิศรสจนน่าตกตะลึงทว่าหากได้ฟังเพลงขลุ่ยอันไพเราะอย่างนี้ทุกวันต่อให้ต้องกินหญ้าหรือเปลือกไม้ต่างข้าวข้าก็ยินดีท้ายชาญเองก็เคลิบเคลิ้มไม่ต่างกัน เพิ่งจะมีโอกาสเข้าใจกับวันนี้เองว่าอะไรคือเทพแห่งสังคีตข้าอยากรู้เหลือเกินว่าผู้ใดกันที่สามารถเป่าขลุ่ยได้ไพเราะจับใจถึงเพียงนี้ไม่ทราบว่าท่านอ๋องเชิญท่านนั้นออกมาให้ไท่ชานได้เอ่ยขอบคุณสักหน่อยได้หรือไม่ ข้าเองก็อยากพบเช่นกันเลอทิ้งเห็นพ้องได้มองไปทางเฟิงหมิงอย่างอ้อนวอน ฝ่ายเจ้าบ้านเองประทับใจในเพลงขลุ่ยเมื่อคู่อย่างไม่อาจใช้คำพูดใดมาบรรยายได้เหมือนกันคงทั้งเขาล้วนแล้วแต่มีความสามารถเฉพาะตัวกันทั้งนั้น ไม่น่าเชื่อว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นบรรณาจารย์ดนตรีที่เก่งกาจถึงเพียงนี้นั้นเฟิงหมิงจึงบรรณาอย่างเต็มอกเต็มใจ เรียกออกมาได้อยู่แล้วเขาเรียกชิวรันได้ยืนอยู่ด้านนอกเข้ามาและยิ้มชมนางชิวรันคนดีทำไมเจ้าถึงได้ซ่อนคนเก่งแบบนี้เอาไว้โดยไม่บอกให้ข้ารู้บ้างเลยล่ะการแสดงพระเจ้าจัดเตรียมการเอาไว้น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าการแสดงมายากลของข้าเสียอีก รีบไปพาตัวคนเป่าขลุ่ยเมื่อกี้นี้ออกมาพบกับพวกเราเร็วเข้าท่านอ๋องทรงหมายถึงเสียงขลุ่ยเมื่อคู่นี้หรือเพคะชิวหลันถามขึ้นมาอย่างประหลาดใจ และมีท่าทางงุนงงกว่าใครทั้งหมดหม่อมฉันจะทราบได้อย่างไรเล่าเพคะว่าผู้ใดเป็นคนเป่าหม่อมฉันเองก็กำลังอยากรู้เช่นกันอยู่ดีๆเสียงขลุ่ยก็ลอยตามลมมาจากที่ไหนไม่รู้ได้ซ้ำอย่างไพเราะเสียจนหม่อมฉันต้องกลั้นใจฟัง คณะระดำที่หม่อมฉันเตรียมไว้จะเดินมาไม่ถึงห้องจัดเลี้ยงเลยเพคะทุกคนถึงแก่ผงะเมื่อได้ฟังดังนั้นจะมีก็แต่ลัวยุนที่เป็นนักฆ่ามานานจะมีประสาทสัมผัสฉับไวเป็นที่สุดดวงตาของเขาเป็นประกายเย็นเยียบขณะลุกขึ้นยืนและเอ่ยเสียงต่ำๆ ถ้าหากเสียงขลุ่ยไม่ได้ดังขึ้นมาจากบนเรือก็ต้องอยู่ไม่ไกลจากเรือนักมีแขกไม่ได้รับเชิญมาเสียแล้วข้าจะออกไปดูเองหรงหูเจ้าอยู่คุ้มกันนายน้อยในที่นี่ เมื่อเกี่ยวพันถึงความปลอดภัยของเฟิงหมิงหรงหูจึงย่อมยอมร่วมมืออีกฝ่ายโดยไม่มีปัญหาองครักษ์หนุ่มพยักหน้ารับคำโดยที่มือกุมด้ามดาบเตรียมพร้อมไว้ตลอด เฟิงหมิงยังคงเคลิบเคลิ้มกับเพลงขลุ่ยที่ยินเมื่อครู่ไม่หายและอยากรู้เหลือเกินว่าใครเป็นคนเป่าจึงได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับลัวหยุน ข้าจะออกไปดูด้วยไม่แน่ว่าเขาอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้ลัวหยุนขมวดคิ้วเข้าหากันเล็กน้อยพร้อมทำหน้าตึงแต่ยังไม่ทันได้เอ่ยอะไรเร่อทิ้งก็ลุกขึ้นมาบ้างข้าเองก็อยากไปดูเช่นกันหวังว่าจะยังไม่ไปไหนไกลนะ คราวนี้แม้แต่ท่านชานเองก็อดใจไม่ไหวต้องลุกขึ้นมาบ้างข้าเขาออกไปดูด้วยได้หรือไม่ขอรับ มีแต่เช้าหูหยินในท้องใหญ่แล้วตอนนั้นที่กระตุกแขนสามีแล้วกระซิบเบาๆท่านพี่จะตื่นเต้นไปด้วยทำไมกันได้ฟังเพลงขลุ่ยแล้วก็น่าจะรู้จักพอได้แล้วสิ เช้าอันยิ้มให้ภรรยาอย่างอ่อนโยนอย่าเป็นนิดหน่อยจะเป็นอะไรไปเล่าแต่หากเจ้าไม่อยากให้ข้าออกไปข้าก็จะไม่ออก เฉาหูหยินส่ายหน้าได้ท่าทางเอียงอายแล้วไม่ได้พูดอะไรออกมาอีกข้าแค่จะไปดูอยู่ข้างๆได้หรือเปล่าเฟิงหมิงหันไปขอความเห็นจากลัวหยุนไม่กี่กะเวลาเจ้าทำงานหรอกลัวหยุนคร้านจะสนใจเฟิงหมิงจึงได้ปลายตามองไปทางหลงหูแทนเจ้าว่าอย่างไรท่าทางไม่เห็นเฟิงหมิงอยู่ในสายตาขององครักษ์ตระกูลชวนทำให้นางกำนัลทั้งสามเดือดเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันทีหลงหูยังไม่ทันตอบชิวเย่ก็พูดอย่างหาเรื่องท่านอ๋องทรงประสงค์จะทอดพระเนตรผู้ใดก็ย่อมต้องทำได้มันจะมีอะไรหนักหนากันเชียวหรือว่าพอจากห้องนี้ไปแล้วเจ้าจะถวายอารักขาท่านอ๋องไม่ได้ชิวรันพยักหน้าเป็นลูกคู่ก็นั่นนะสิหลงหูกลัวภรรยาอยู่นิดๆเมื่อชิวรันพูดดังนั้นจะให้เขาเอ่ยห้ามก็กระไรอยู่จึงได้พยักหน้าและพูดโดยเสียงหนักๆท่านอ๋องจะเสด็จออกไปทอดพระเนตรก็ได้แต่ห้ามอยู่ห่างกายกระหม่อมเกิน3 เสี้ยนนะพยักค่ะเฟิงมิงรับคำอย่างดีอกดีใจ ทุกคนรีบกรูกันออกจากห้องจัดเลี้ยงชิวเย่รู้สึกสักใจยิ่งนักที่เอาชนะลัวหยุนได้ดังนั้นพอได้เดินผ่านร่างเขานางจึงเค้นเสียงขึ้นจมูกเบาๆพอไปถึงด้านนอกดาดฟ้าเรือกลับไม่มีใครอยู่เลยสักคนองครักษ์ตระกูลชวนที่อารักขาอยู่รอบตัวเรือวิ่งเข้ามารายงานค้นดูทั้งชั้นบนและชั้นล่างแล้วก็รับไม่พบผู้ใดเลยแม้แต่คนเดียวแต่ข้าพวกน้อยได้เพิ่มกำลังรักษาการแล้ว เรือลำอื่นๆจะส่งคนมาคุ้มกันรอบเรือหลักให้แน่นหนากว่าเดิมทันทีองครักษ์ผู้นั้นคาดเดาต่อไปดูเหมือนเสียงขลุ่ยจะดังออกมาจากแม่น้ำนะขอรับเฟิงหมิงและคนอื่นได้ฟังดังนั้นก็เดินออกไปชะเง้อชะแงมองแม่น้ำดวงจันทร์สะท้อนผิวน้ำเป็นสีเงินยวงขึ้นเล็กๆปริ้วเป็นละลอกทว่าไม่พบคนเป่าขลุ่ยแต่อย่างใด ทุกคนชะเง้อคอมองหากันพักใหญ่แล้วก็ต้องผิดหวังเพราะไม่เห็นกระทั่งเงาขลุ่ยด้วยซ้ำนับประสาอะไรกับคนเป่าขลุ่ยกันเล่าชิวเย่คาดเดาไปเรื่อยเปรยไม่ว่าอาจจะเป็นขลุ่ยที่ทวยเทพเป็นผู้เป่าก็ได้สวรรค์จะต้องรู้แน่นอนว่าวันนี้ท่านอ๋องทรงช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์เอาไว้นั้นจะได้ส่งเทวทูตจากสวรรค์มาเป่าขลุ่ยสรรเสริญ แน่นอนว่าย่อมมีใครเห็นด้วยกับความคิดอันใสซื่อบริสุทธิ์ของนางแม้กระทั่งชิวชิงที่คอยเป็นลูกคู่ให้มาตลอดก็ยังไม่ยอมเอออห่อหมกด้วยแต่ไม่ใครพูดอะไรออกมาตรงๆและได้แต่ทำเป็นไม่สนใจไปเสีย มีแต่เพียงลัวหยุนเท่านั้นที่หัวเราะออกมาดังเพริดอย่างไม่ไหวหน้าทว่าหลังจากนั้นก็ไม่สีหน้าเย็นชาเหมือนเก่าถึงใช้ตาตุ่มคิดชิวเย่ก็รู้ว่าฝ่ายนั้นหัวเราะเยาะตนแน่นอนนางกัดฟันแน่นอย่างแค้นเคืองแต่อันที่จริงแล้วนางก็พอจะรู้ว่าความคิดของตัวเองค่อนข้างจะซื่อบื้ออยู่ไม่น้อยถ้าหากทะเลาะกับลัวหยุนตอนนี้คนที่จะถูกอื่นหัวเราะเยาะก็ไม่ว่าจะเป็นนางเองดังนั้นนางจึงพยายามข่มอกข่มใจไม่โต้ตอบกลับไปในเมื่อหาเจ้าของเสียงขลุ่ยอันไพเราะไม่พบทุกคนจึงพากันกลับเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงแต่ด้วยเพราะเหตุนี้การร่ายรำที่จัดเตรียมไว้พร้อมแล้วจึงดูไม่มีสีสันเท่าใดนัก ไม่ว่าจะเป็นการร่ายรำที่วิเศษเลิศเลอสักแค่ไหนก็ไม่อาจเทียบกับเสียงสวรรค์เมื่อครู่ได้แม้กะพี่กริ้น ทุกคนยังได้แต่ดื่มเหล้าและกินเลี้ยงต่อไปทว่าถึงอาหารจะมีรสชาติเอมโอดสักเพียงไรแต่ก็กินแล้วก็ต้องรู้จักอิ่มอยู่วันยังค่ำดังนั้นไปไปมามากิจกรรมที่พอทำได้จึงมีแค่ดื่มเหล้าไทชานไม่ใช่คนดื่มจัดเช้าอันเพิ่งจะรอดชีวิตจากคุกเช้าหูยินท้องแก่รงหูลัวยุนมีภาระหน้าที่ติดพัน จึงไม่สามารถแตะเหล้าได้มากนะส่วนเฟิงหมิงยิ่งเป็นประเภทคออ่อนสุดท้ายและเหลือเพียงแค่เลอทิ้งที่ยังร่ำสุราอยู่คนเดียวแต่ดื่มคนเดียวย่อมไม่สนุกดังนั้นดื่มไปได้สักพักเลอทิ้งก็ชักจะรู้สึกเบื่อเสียงขลุ่ยที่ดังขึ้นโดยกระทันหันและเงียบไปโดยไม่รู้ที่มาเหมือนจะสร้างความประทับใจอย่างยากจะลืมเลือนให้งานเลี้ยงอันสนุกสนานรื่นเริงครั้งนี้ แต่กระนั้นก็มีใครนึกโทษเพลงขลุ่ยดังขึ้นมาโดยไม่ได้รับเชิญเลยสักคนท่านอ๋องใกล้ถึงยามจือสือแล้วนะเพคะจิวซิวหรันมารายงาน โมงยามไม่นายในหัวรับรู้เบาๆยามจือสือ 23 นาฬิกาถึงตีหนึ่ง ทว่าเซียวหลิวก็ยังไม่มาเฟิงหมิงชักเริ่มเป็นห่วงที่รู้เหมือนหลงหูจะเชื่อมั่นในตัวเซียวหลิวอย่างมากแค่บอกยิ้มยิ้มอย่าส่งกังวลไปเลยพะยะค่ะเซียวหลิวเฉลียวฉลาดรอบคอบจะต้องมีธุระอะไรติดพันอยู่เป็นแน่ทุกคนนั่งรอต่อไปอีกสักพักแต่ก็เห็นแม้แต่เงาของเซียวหลิวชาวหูยินกำลังมีครรภ์จึงได้อาปากหาเพราะทนง่วงนอนไม่ไหวเฟิงหมิงเห็นดังนั้นก็รู้ได้ว่าควรจะเลิกงานได้แล้วจึงหันไปปรึกษาไทชานน้องสาวของท่านกำลังตั้งท้องอยู่ข้าว่าพวกท่านกลับไปกันก่อนเถอะตอนแรกไทชานอยากรอพบผู้แทนพระองค์ องค์รัชทายาทคนนั้นเพื่อได้ขอบคุณน้ำใจได้ช่วยชีวิตน้องเขยเอาไว้ก่อนและค่อยกลับ แต่ตอนนี้ก็ล่วงเข้ายามจือสือแล้วไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่เซียวเรียวถึงจะมา เขาเตรียมเก็บสมบัติและนัดคนเรือเอาไว้เรียบร้อยแล้วตั้งใจว่าเมื่อได้พบผู้มีพระคุณเมื่อไรก็จะพาครอบครัวลี้ภัยออกจากหยงเหยียนทันที ตอนนี้ชักจะกังวลใจขึ้นมาว่าหากคนเรือนัดเอาไว้ไม่เห็นพวกเขาไปตามนัดเสียทีอาจจะกลับไปก่อนก็เป็นได้เมื่อเฟิงหมิงพูดขึ้นมาอย่างนั้นไท่ชานจึงเห็นชอบอย่างไม่ต้องสงสัยแล้วไหว้วานให้เฟิงหมิงขอบคุณท่านผู้แทนพระองค์แทนตนด้วยโดยพร่ำพูดซ้ำๆว่า บุญคุณครั้งนี้ใหญ่หลวงนักไม่รู้จะตอบแทนอย่างไรดีคงได้แต่เกิดเป็นวัวเป็นควายชดใช้ให้ชาติหน้า จากนั้นก็นำน้องสาวและน้องเขยคุกเข่าโขกศีรษะคำนับเฟิงหมิงได้เลิกทิ้งอีกครั้งถึงจะยอมจากไปพอเห็นทั้งสามลงเรือลำเล็กๆค่อยหายลับไปท่ามกลางความมืดมิดของรัตติกาลเลิศทิ้งก็ทอดถอนใจข้าเองก็ควรจะกลับได้แล้วเช่นกันน่าเสียดายเหลือเกินที่วันนี้ไม่ได้พบกับผู้แทนพระองค์ท่านนั้นเฟิงหมิงถามอย่างชงนท่านได้พลมาอยู่ต่ออีกสักครู่หรือเขาอาจกำลังจะมาแล้วก็ได้นะฝ่ายตรงข้ามเค้นยิ้มถึงอย่างไรข้าก็เป็นนายพลของยงเยียนในเมื่อแอบมาแบบลับๆล่อๆก็ต้องแอบกลับไปแบบลับๆล่อๆเช่นกัน หากรอจนฟ้าสางและค่อยกลับไปจะอำพรางร่องรอยลำบากไม่น้ำซ้ำหลังจากที่ถูกคุณชายหลิวท่านนั้นดักจับตัวกลางทางและฟาดจนสลบข้าก็ได้รับบทเรียนครั้งสำคัญทำให้ไม่กล้าเดินทางไปไหนมาไหนแต่ผู้เดียวอีกรอให้เรียนท่านอ๋องอย่างไม่ปิดบังทหารคนสนิทของข้าตากน้ำค้างรออยู่ตรงริมผามาครึ่งค่อนคืนแล้วข้าไม่อยากพวกเขารอนานกว่านี้ พอได้ฟังดังนั้นเฟิงหมิงก็เข้าใจทันทีแล้วอดจะขำไม่ได้ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นข้าไม่กล้าเหนี่ยวรั้งท่านในพลแล้วล่ะไว้ก็พบกันใหม่ก็แล้วกันนะเธอทิ้งพระสารมือคำนับและพูดด้วยเสียงหนักๆแล้วค่อยพบกันวันใหม่จากนั้นเขาก็ใช้ผ้าคลุมหน้าเช่นเดิม และปลดเชือกเรือ เล็กพายจากไปเงียบเงียบจบตอนนะครับขอบคุณครับ